อดกอดกอด ปนัดก็สวัสดีทุกท่านนะคะจาก จาก จากป้านัทนะครับผมป้านัทก็ สวัสดีทักทายทุกทุกท่านนะครับผม ป้านัทก็ให้หัวใจบวกๆมาขอบคุณครับผมแม่เดือนก็สวัสดีครับบ่าวเพชรดอกไม้หนึ่งช่อครับผม แม่เดือนก็สวัสดีครับป้านัทให้ดอกไม้หนึ่งช่อกับหัวใจสีเขียวหนึ่งดวงครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีพี่สาวดอยนาแกครับผม ขอบพระคุณมากนะครับผมขอบพระคุณ พี่สาวดอยนาแกมากนะครับผมที่ก็มาให้กำลังใจ บ่าวอีสานครับผมขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีทุกท่านค่ะจาก พี่สาวนาแกนะครับผมชีวิตบ้านๆครับผม บ่าวเพชรก็พี่เดือนทุจ้า ผมก็ขอขอบพระคุณมากนะครับผมขอบพระคุณพี่สาวนาแกครับผม ที่เข้ามาให้กำลังใจครับผม ขออนุญาตดื่มน้ำดื่มกาแฟแป๊บนึงครับผมรู้สึกว่าจะ คอแห้งยังไงไม่รู้ครับผม คืนนี้ก็ไม่ได้ดื่มน้ำครับผม กลายเป็นดื่มกาแฟแทนครับผม พี่สาวนาแกก็บอกว่า บ่าว เพชรก็ บอกว่าสาวดอยทุจ้า พี่สาวดอยก็สวัสดีครับบ่าวเพชร ก็ ทักทายจับไม้จับมือกันครับผม ก็ มีแต่ พี่ๆท่านที่คุ้นหน้าคุ้นตากันครับผม ก็เหมือนกับ ครอบครัวเดียวกันเลยครับผม ที่เราคุ้นเคยกันครับผมคุ้นหน้าคุ้นตากันครับผม ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณบ่าวเพชรครับผมให้หัวใจกอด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 มาขอบพระคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกทุกท่านด้วยนะครับผม แล้วก็ขอขอบพระคุณลมบนทุกท่านด้วยนะครับผมที่ยังอยู่เป็นเพื่อนครับผม จน ตั้งแต่ต้นมาครับผมขอบพระคุณมากนะครับ ก็วันนี้ผมก็รู้สึกว่ามีความสุขมากครับผม ที่ ทุกท่าน เข้ามาให้กำลังใจครับผมในค่ำคืนนี้ครับผม ผมก็ ขอขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะครับผม ผมก็ ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนให้กับทุกๆท่านครับผมนอกจากคำว่าขอขอบพระคุณมากนะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณจากใจจริงครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีครับผมตื่นตันใจครับผม กับสิ่ง ที่ผมได้รับใน ค่ำคืนนี้ครับผม ผมก็ ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็ขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับผมที่ผม ผิดพลาดประการใดไปครับผมผมก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ค่ำคืนนี้ก็น่าจะนอนหลับ ดีครับผม ก็ไม่เหมือนทุกวันครับผมทุกวันก็ ไม่ก็ไม่ค่อยจะ ได้พูดคุยกับ ทุกท่านครับผม ก็ไม่มีเรื่องที่จะคุยด้วยแล้วครับผม เมื่อสองสามวันก่อนครับผม ก็คืนนี้ก็ได้พูดได้คุยกับทุกๆท่านอย่าง เต็มที่ครับผม ผมก็ขอขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณ สิบล้านดวงใจครับผมที่มอบให้ครับผมในค่ำคืนนี้ครับผมผมก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ